โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมขุมทรัพย์แฮชแท็กนะครับ มาเจอกับเกมสาวถ้ำเป็นเกมที่ 3 แล้วกันนะครับ เรียบร้อย กดครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชมได้ลุ้นเข้าฟรีนะครับ ลงไวขนาดนี้ก็คือไม่ต้องกดแล้วนะครับ มา จะแตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกมสาวถ้ำได้ลุ้นเข้าฟรีไวแบบนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกมลัคกี้นะครับ เมื่อกี้เขาไปเล่นปั้นทุน 90 บาทนะครับ ปั้นไปปั้นมาเหลือทุนแค่ 2 บาทนะครับท่านผู้ชม ก็เกมพลิกเฉยนะครับ ได้ลุ้นเข้าฟรีนะ ทุน 2 บาทนะครับ ได้ลุ้นเข้าฟรีก็บวกเพิ่มมาประมาณ 500 นะครับ ผมก็เลยรีบเลิกเลยนะครับ ก็มาต่อเกมนี้นะครับ เกมนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ก็เป็นเกมที่คนดูขอเข้ามานะครับ วันนี้ผมก็เลยจัดให้หมดเลยนะครับ ไป ลุยต่อเลยนะครับ ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่ 6 รอบสุดท้ายนะครับ มา ขอหนักๆหน่อยเพื่อน ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น 14 แล้วนะครับ โอเคสวย หน้าเขียวเพื่อน เขาเป็นเจครับ เสร็จครับ ดอกนี้เรียบร้อยครับท่านผู้ชมต่อเป้าหน้าเขียว เอาดิ เอาดิแถวแรก โอ้โห มาเปล่า เชี่ย แม่งไม่ลงว่ะ ถ้าลงนี่สวยเลยนะครับ ก็รอบนี้ได้มาที่ 3,500 นะครับ มา เดี๋ยวที่ 1 รอบสุดท้ายครับผม โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ 5,800 นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มา เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักหน่อยละกันนะครับ ดูซิว่าไปต่อจะบวกเพิ่มหรือเปล่านะครับ กดครั้งเดียวอ่ะท่านผู้ชมได้ลุ้นฟรีแบบโคตรไวอ่ะ ตอนแรกผมก็คิดว่า ได้ลุ้นฟรีไวแบบเนี้ย มันน่าจะจ่ายไม่ค่อยโอเคนะครับ แต่ก็พอได้อยู่นะครับ มาตอนนี้มีเศษประมาณ 300 นะครับ ผมจะเอาเศษเล่นแล้วกันนะครับ ถ้าไปต่อไม่ได้จริงก็จะซอฟทุนไว้สัก 6,000 แล้วกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้กำไรนะครับ ไม่ขาดทุนก็พอครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้เกมค่าย PG มันเล่นยากนะครับ มา 100 สุดท้ายครับผม โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ น่าจะไม่มีอะไรมาให้ลุ้นแล้วนะครับ ก็เอาทุนเข้ามา 1,000 นะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาประมาณ 5,000 นะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครสนใจอยากจะเล่นตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ